วะโต
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ ลำเพลิน Official นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ ทีมเวทีก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาไป1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับวันนี้
คัจฉามิ
โอ้ เร็วเป็น
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นี่กำลังจะเอาเสาไฟลงนะครับพี่น้อง ทีมฟอร์น่าเราก็กำลังปูแป้นครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้สาดเต็มแล้วครับ เสื้อสาดเต็มด้านหน้าเวทีแล้วครับพี่น้อง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เต็มแล้วนะครับ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเว
FC มาปูเสื้อปูสาดแล้วครับเต็มนะครับ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แล้วก็เปิดแล้วนะครับเปิดฝาแล้ว
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเว
เปิดฝาเพื่อที่จะลงเสาไฟนะครับ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ลงแล้วครับลงเสาไฟแล้วพี่น้อง
สาธุ สาธุ สาธุอาจับต้นผัดปาผูกรับปัจจัยนั่นเด้อรับปัจจัย จับต้นผัด
นี่นะครับขั้นตอนครับเอาลงมาตั้งแล้วก็เนี่ยขาค้ำมันครับ ขาค้ำก็จะยกขึ้นครับพี่ครับ เพื่อที่ว่าให้มันง่ายมันหงายครับพี่น้อง อย่ามันหงายมาทั้งที่ครับเวลาลงครับมันต้องหลายๆคนดีๆครับซอยกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เต้ย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
เงียบพี่น้อง
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ปังสุกูลจีวรานิ ติจีวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นหัวแล้วครับหัวแล้ว
โอโนชยามาสาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสุกูลจีวรานิติจีวรานิ
ขึ้นหัวแล้วครับขึ้นหัวแล้ว
ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆะตังอิตายาสุขายา ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายต้นผ้าป่า และผ้าไตรจีวรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับต้นผ้าป่า พร้อมทั้งผ้าไตรจีวร
นี่รอนะครับรอให้คนครบก่อนนะครับคนบ่ครบนี่
เพื่อ
อันตรายครับ
และความสุข
รอให้คนครบแล้วก็ติด
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกกาลนานเทอญโสทินังวาสเวทนัง
ตั้งบีมครับ
อาสาวา สยาวหังปัจจยัตถานังนิพพานังสังคตังโหตุ
เรียบร้อยแล้วครับไม่น้อยพี่น้อง
อนาคเตกาเล เอาต้นผ้าถวายเลย ถ่ายสายพร้อมมาถวาย เนี่ยนั่งตั้งอยู่น่ะพวกเจ้าเอาไปวาง
โอ้ย FC มาปูสุงปูสาดเต็มหมดแล้วครับ1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับเสร็จสับเรียบร้อยเลยครับ นี่รอรถคันนี้นะครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วผาป่าแห่มัดมือครับมื่อนี้ครับ ขบวนผาป่าโอ้รูปหล่อเสร็จเอา มือสอบมาเหรอฮะไหนมือสอบ มาตู้อ่ะ โอ้มีรถตู้ส่วนตัวแล้วทุกวันนี้ นี่ครับพนักงาน LED เราไม่ธรรมดานะครับมีรถตู้ส่วนตัวนะครับ สุดยอดนะครับ ขบวนแห่มาแล้วครับ นี่ทีมงานประดับของเรา ส่วนน้องนางหางเครื่องกำลังทำงานครับพี่น้อง น้องนางหางเครื่องของเรา นี่ครับ กำลังลงของครับ กำลังลงของกลางต่อกลางเต็นท์ครับ ตอนนี้ LED เราก็ได้เวลานะครับ โอ้ผาป้ากระแห้งเมื่อมือครับผาป้าครับพี่น้อง ครับลงเสาแล้วครับลงเสาแล้วเสาไฟนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ